เลิกหาทางลัดแล้วถามตัวเองให้ลึกแบบที่คนฉลาดตัวจริงเขาทำกัน นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง ถ้าคุณยังมัวหาทางลัดเพื่อให้ตัวคุณเองเก่งเหมือนคนอื่น ผมคิดว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง เพราะอะไร เพราะคนฉลาดจริงเนี่ยเก่งได้ไม่ใช่เพราะว่าเขาหาทางลัด แต่ที่เขาเก่ง เพราะเขาเข้าใจตัวเองเร็วกว่าต่างหาก และนั่นแหละคือความต่างที่พาคนฉลาดให้ไปไกลกว่าใคร คลิปนี้นะฮะจะพาคุณไปเจาะ ห้า วิธีคิดของคนฉลาดที่ไม่ได้วิ่งหาทางลัด แต่รู้จักโค้ชตัวเองและเปลี่ยนทุกวันธรรมดาธรรมดาให้มีพลังอย่างน่าประหลาดใจ วิธีคิดที่หนึ่ง คนฉลาดหยุดเปรียบเทียบกับคนอื่น คนทั่วไปเนี่ยเสียเวลาไปกับการไถมือถือดูชีวิตคนอื่น แต่คนฉลาดจะรู้ตัวไวว่าการเปรียบเทียบกับคนอื่นมันบั่นทอนใจและทำลายกำลังใจ คนฉลาดไม่รอให้ความรู้สึกต่ำต้อยกัดกิน แต่เขารีบตัดวงจรความคิดนั้นแล้วหันกลับมาถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันมีอะไรที่ดีอยู่แล้วบ้าง คนฉลาดเนี่ยไม่ได้หลอกตัวเองว่าไม่เคยเปรียบเทียบ แต่เขาแค่รีบตื่นรู้เร็วกว่าคนอื่น อุปมาอุปไมยดั่งนักวิ่งที่ไม่สนใจคนข้างๆ แค่ดูนาฬิกาบนข้อมือว่าเขาวิ่งเร็วขึ้นจากเมื่อวานหรือไม่ คนทั่วไปคิดแล้วเชื่อทันที คนฉลาดคิดแล้วฟังให้ครบ เขาไม่รีบตัดสินว่าตัวเองดีหรือว่าแย่ แต่เขาจะถามตัวเองว่าเสียงในหัวเรากำลังมาจากความกลัวหรือจากความจริง หรือเสียงนี้มันช่วยฉันหรือว่ากักขังฉันไว้ หรือถ้าเพื่อนรักของฉันคิดแบบนี้ ฉันจะพูดกับเขาว่าอะไร วิธีคิดที่สอง คนฉลาดรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องหยุด คนทั่วไปเนี่ยจะฝืนเดินต่อทั้งที่รู้ว่ากำลังเหนื่อยกำลังหลงทาง แต่คนฉลาดเนี่ยมีความกล้าที่จะพักก่อน เพราะเขาไม่กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเขาช้า เขากลัวแค่มองไม่เห็นตัวเองและเลือกที่จะหยุดเพื่อฟังเสียงในใจ คล้ายๆกับคนขับรถนะที่กล้าจอดข้างทางเพื่อดูแผนที่มากกว่าฝืนขับหลงไปเรื่อยๆ เพราะอายที่จะหยุด คนฉลาดเลิกวิ่งแข่งในสนามคนอื่น แล้วกลับมาดูว่าตัวเองดีขึ้นตรงไหนแล้วบ้าง ความสำเร็จที่แท้ไม่ได้วัดจากความเร็ว แต่วัดจากทิศทางที่ถูกต้อง คนฉลาดเนี่ยจะไม่พลาดที่จะถามตัวเองด้วยคำถามต่อไปนี้ ฉันกำลังวิ่งเพื่ออะไร เพื่อให้คนอื่นยอมรับ หรือเพื่อให้ฉันยอมรับตัวเอง และวันนี้มีอะไรที่ฉันทำได้ดีกว่าเมื่อวานบ้าง วิธีคิดวิธีที่สาม คนฉลาดเลือกคำถามที่ใช้กับตัวเอง คุณเคยไหม เจอเรื่องผิดหวัง และคุณถามตัวเองว่าทำไมฉันมันแย่แบบนี้ นี่คือคำถามที่บั่นทอนตัวเอง แต่คนฉลาดจะถามว่าเรื่องนี้กำลังสอนอะไรฉัน หรือว่าฉันต้องการอะไรจริงๆ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการโค้ชตัวเอง คล้ายๆเหมือนการพิมพ์คำใน Google ถ้าพิมพ์คำผิดเนี่ยคุณก็ไม่มีวันที่จะได้คำตอบที่ใช่ คนฉลาดไม่ทำเพราะทุกคนทำ เขาทำเพราะมันตรงกับเป้าหมายในใจ เขาไม่ได้ยุ่งตลอดเวลา แต่ Focus กับสิ่งที่สำคัญ เพราะความยุ่งของกิจกรรมเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับความก้าวหน้า และนี่คือคำถามที่คนฉลาดไม่พลาดที่จะถามตัวเอง สิ่งที่ฉันกำลังทำพาฉันเข้าใกล้เป้าหมาย หรือว่าพาฉันวนอยู่ที่เดิม และตอนนี้ฉันยุ่ง หรือว่าฉันมีเป้าหมาย วิธีคิดวิธีที่สี่ คนฉลาดเนี่ยยอมรับว่าเขาอาจจะไม่สามารถทำดีที่สุดได้ในทุกวัน แต่เขาพยายามที่จะทำอย่างต่อเนื่องวันละนิด เขาไม่กดดันให้ตัวเองสมบูรณ์แบบ แต่เลือกทำสิ่งเล็กๆที่สำคัญอย่างสม่ำเสมอ เขาไม่ Focus แค่ต้องเปลี่ยนชีวิตทันที แต่ถามว่าฉันพัฒนาอะไรจากเมื่อวานได้บ้าง เหมือนคนที่ปลูกต้นไม้ เขาไม่ตะโกนให้มันโต แต่เขารดน้ำมันทุกวัน คนฉลาดไม่ฝืนเกินจำเป็น เขารู้ว่าการพักไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการให้พลังกลับมาสดใหม่ เพราะความสำเร็จไม่ใช่การไปถึงเร็ว แต่คือการไม่หยุดกลางทาง และนี่คือคำถามที่คนฉลาดถามตัวเองเสมอ ฉันกำลังอดทนเพื่อความสำเร็จหรือกำลังทรมานตัวเอง และถ้าฉันให้เวลากับตัวเองอีกนิด ฉันจะกลับมาแบบไหน และวิธีคิดที่ห้านะครับ คนฉลาดให้อภัยตัวเองได้ไว ข้อผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอ แต่คนฉลาดจะไม่ใช้มันมาทำร้ายตัวเองซ้ำ เขาไม่บอกตัวเองว่าพังแล้ว แต่จะบอกตัวเองว่าได้เรียนรู้แล้ว และเดินต่อโดยไม่แบกความผิดไว้บนหลัง เหมือนคนที่สะดุดล้ม แต่ลุกขึ้นเร็ว เพราะไม่มัวเสียเวลาด่าพื้นถนน ทุกวันที่เขาก้าวหน้า ไม่ใช่เพราะรู้มากขึ้น แต่เพราะว่าเขาถามลึกขึ้น เขาเปลี่ยนจากคำถามแบบทำไมฉันไม่ดีพอ เป็นฉันอยากเติบโตจากตรงนี้อย่างไร คนฉลาดมักจะถามตัวเองว่า ตอนนี้ชีวิตกำลังสอนอะไรฉัน และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันให้อภัยตัวเองแล้วเริ่มใหม่อีกครั้ง สรุปคนฉลาดเนี่ยไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่กลับมาหาตัวเองได้ไว เข้าใจตัวเองได้เร็วกว่าคนอื่น และเมื่อเข้าใจตัวเองได้ เขาจะตัดสินใจได้ดี วางเป้าหมายได้ชัด และมีพลังใจเดินต่ออย่างมั่นคง แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณเข้าใจตัวเองแค่ไหน อะไรคือคำถามสำคัญที่คุณยังไม่ได้ถามตัวเอง และถ้าคุณอยากเริ่มโค้ชตัวเองให้เป็น ลองอ่านฟรีอีบุ๊กของผมนะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดมาอ่านโดยคลิกที่ลิงก์ในช่อง description หรือคลิกลิงก์ในคอมเมนต์นะครับ ท้ายนะฮะขอให้ชีวิตของทุกท่านมีความสุขและดีได้กว่าที่เป็นครับ นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง